สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะคะ วันนี้ก็เปลี่ยน location นะคะมาอัดในห้องน้ำก็คือว่าวันนี้เนี่ยจะมารีวิวสบู่ยี่ห้อหนึ่งนะคะ ซึ่งแบบหลายๆคนเนี่ยถามเพราะว่าจิ๊บเนี่ยใช้สบู่ถูตัวเนี่ยยี่ห้ออะไรเนาะน้องๆก็ถามมาในไลน์แล้วจิ๊บก็เคยบอกไปไปนานแล้วว่าใช้สบู่ยี่ห้อ ถ้าเกิดคนที่แบบ add ไลน์คุยกันเนี่ยจิ๊บก็จะบอกว่าว่าจิ๊บใช้อ่าถ้าเป็นสบู่ถูตัวแบบทุกๆวันเนี่ยจะใช้ยอดอ่า เขาเรียกว่าสบู่มันเรียกยากอะไรนะ Yeonhwa ค่ะ คือรูปร่างหน้าตามันจะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ เป็นสบู่ที่ชอบมากๆคือถูหน้าก็ได้ถูตัวก็ได้ข้างในก็เป็นแพ็กเกจอย่างนี้นะคะ แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นกล่องอย่างนี้ คือเป็นไม่ใช่สบู่ไทยนะคะ เป็นสบู่ของ เกาหลีนะคะ แต่ว่าแต่ว่ามีคนนำเข้ามาขายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือว่าสบู่อันนี้คุณสมบัติก็คือมีพาเซน placenta นะคะ เป็นเป็นส่วนผสมหลักของเขาแล้วก็มีโสมนิดหน่อยอย่างเงี้ย คือ placenta ของเขาเนี่ยใช้ placenta ของม้า ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วว่า ถ้าคนที่ศึกษาเรื่องแบบรกอะไรเงี้ย ก็คือว่า รกจะมาจากหมูแกะม้าแล้วก็วัวใช่ไหมคะ แต่ว่า รกที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือจะมาจากม้า เพราะว่าม้าเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นโรคอะไร คือจิ๊บเนี่ยก็ใช้มาใช้มาหลายก้อนแล้วเหมือนกัน กว่าเขาจะนำเข้ามาอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือตอนนี้มีคนเอาเข้ามาขายแล้ว ก็เลยเออเอามารีวิวให้เขาหน่อยอะไรเงี้ย ก็มันเป็นสบู่ที่ถูและขี้ไคลหลุดเหมือนกัน คือต้องเล่าก่อนนะคะว่าจิ๊บเนี่ย เคยมีบริษัทมาเสนอทำ สบู่ระเบิดขี้ไคลอะไรเงี้ย จิ๊บก็บอกว่าเออแบบให้ทำตัว test มาอะไรเงี้ย ก็เลยถามเขาว่าเออตัวระเบิดขี้ไคลเนี่ยทำไมมันถึงขี้ไคลแบบหลุดเยอะจังอะไรเงี้ย เพราะเราเคยใช้บางยี่ห้อเนี่ยปรากฏว่าตรงเนี้ยแบบลอกแห้งหมดเลยอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่ามีต้องต้องผสมโซดาไฟนะคะ ขี้ไคลถึงจะหลุดอะไรเงี้ย แต่ก็บางทีเนี่ยจิ๊บคิดว่าแบบบางเจ้าเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้อะค่ะว่าว่าว่าโรงงานเขามีกรรมวิธีในการผลิตอย่างนี้ แต่ว่าจิ๊บเนี่ยเป็นคนถามค่อนข้างละเอียดนะคะแม้กระทั่งแบบสิ่งของที่จะใช้แต่ละอย่างเนี่ยก็ต้องมีการทดสอบมาแล้ว ส่วนอ่าเดี๋ยวจิ๊บจะถูให้ดูก็คือนี่จิ๊บใช้แบบบางคืออันนี้ใช้มาประมาณสามเดือนแล้วยังไม่หมดเลยรู้ป่ะแบบคือตกตบก็ไม่บุบอะแบบดูดิ ปะ ตบไม่บุบเพราะว่าไม่ใช่สบู่แบบก้อนแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเหมือนในไทยเลยก็คือโดนน้ำก็ไม่ค่อยละลายแบบเยอะ ก็เดี๋ยวถูให้ดูนะคะ ถามว่า วันนี้เนี่ยจิ๊บอาจจะแบบไม่ได้มีขี้ไคลออกให้เยอะเท่าไหร่เพราะว่าก็ใช้มานานแล้วอะเนาะมันก็ถูเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็คือถูไปที่แขนได้เลยค่ะ ยิ่งยิ่งถูเอาไว้แล้วแบบว่าทิ้งไว้สักประมาณ สามถึงห้า นาทีเนี่ยหลังล้างออกเนี่ยจะรู้ได้เลยว่าผิวนุ่มมากแล้วก็แบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะผิวขาวขึ้นหนึ่งระดับอะไรเงี้ยแต่จิ๊บคงไม่ได้ทำคลิปแบบ ถึงสามนาทีอะไรอย่างนี้ให้ดูป้าอะไรเงี้ยก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ยังไงดี เดี๋ยวฟอกไว้ให้ดูดีกว่าเราจะได้เห็นชัดคือก็ถูอย่างเงี้ยค่ะคือฟองจะเยอะแล้วฟองจะนิ่มมากๆคือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยใช้ก็จะจะรู้เลยว่าฟองนิ่มมากๆแล้วก็ มันสามารถล้างหน้าได้ด้วยโดยที่หน้าเราไม่แห้งนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือมีพลาเซนต้าของม้าเนี่ยเป็นส่วนผสมหลัก ก็คือถูไว้อย่างนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวมาล้างให้ดูนะคะ แป๊บนะคะ
เดี๋ยวมาล้างให้ดูนะ
ค่ะก็ผ่านไปสามนาทีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ล้างออกเรียบร้อยนะคะ ก็คือว่าให้มาเทียบสีผิวกันให้ดูเลยว่า พอหลังจากล้างออกเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าข้างนี้เนี่ยสว่างขึ้นนะคะ คือยิ่งฟอกมันจะยิ่งขาวขาวขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือมันเป็นสบู่ที่สามารถแบบสำหรับคนที่แบบทา บี บีครีมหรืออะไรเงี้ย มันจะสามารถล้างออกได้หมดโดยที่แบบไม่ต้องแบบใช้ใยบวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเป็นสบู่ที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรทำความสะอาดได้ล้ำลึกจริงๆนะคะ แล้วก็ดีมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันไม่โอเคเนี่ยจิ๊บจะไม่เอามารีวิวอยู่แล้ว เพราะว่าจิ๊บเนี่ยรีวิวสินค้าอะไรเนี่ยก็ไม่ได้เงินนะคะ <laughs> คือคือรีวิวให้ฟรี แล้วก็คือก่อนจะมารีวิวเนี่ยจะมั่นใจแล้วว่ามันดี แล้วก็จะตรวจก่อนทุกๆอย่างเนี่ย อย่างเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยหลายคนถามเรื่องอาหารเสริมมาเนี่ย ตอนนี้จิ๊บได้ส่งไปตรวจแล้วก็ได้ผลตรวจมาแล้วเมื่อวันศุกร์ แต่ว่ายังไม่มีเวลาอัดคลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าพรุ่งนี้เนี่ยว่างก็จะอัดคลิปให้ดูนะคะ ส่วนสบู่ Yeonhwa เนี่ยไม่ได้ขาวแป๊บเดียวนะคะ คือขาวแบบ ขาวอย่างเงี้ย เออแบบนานเหมือนกัน ถูไปเรื่อยๆก็จะยิ่งขาวขาวขาวขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าจิ๊บเนี่ยดำกว่านี้นะเมื่อก่อนอะไรเงี้ย ก็คือใช้อันเนี้ยมาประมาณสองก้อนสามก้อนนะคะ แต่ว่าก้อนนึงมันใช้ได้นานที่บอกว่า คือตกอย่างเงี้ย ตกแบบจากที่แรงๆอย่างเงี้ย มันก็ไม่บุบเห็นปะ มันก็ยังแบบเป็นสบู่ที่เนื้อแน่นมากๆ เพราะว่า สบู่ที่โดนน้ำแล้วยวบง่ายๆอ่ะ มันก็เป็นสบู่ที่คุณภาพไม่ค่อยดีอยู่แล้ว แต่อันนี้คือแบบคุณภาพเขาดีมากๆเลยนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยววันนี้ไปละ แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรดีๆจะมาแนะนำใหม่นะคะ